มีเพียงเธอแค่คนเดียวให้ฉันข้างใครเธอคนเดียวอิสริยา เฮ้เฮ้ ก็ฉันมีเธอเป็นตัวเป็นตนให้คิดง่ายๆแล้วใครสัก
คลิปนี้สนับสนุนโดยมารุช็อป ใครที่กำลังมองหาแล้วกด game pass rate โคตรจะสูง rate ถึง 10 เลยนะครับ มีบริการกด game pass ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy และแบบอื่นอีกมากมายนะครับ แล้วก็มีบริการเติม Roblox แบบ ID Pass rate 5 เลยนะ ลิงก์อยู่ด้านใต้นะ อย่าลืมใช้บริการกันด้วย โอเค ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผม Dinoz เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับวันนี้เราอยู่ใน map ใหม่นะครับ เป็นรวมอนิเมะนะอ่ะ พวกรวมอนิเมะแล้วก็ฟาร์มอะไรต่างๆเนาะอ่ะ map ชื่อว่า Anime Junior นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ในใต้ description นะแล้วเดี๋ยววันนี้จะมาแจกโค้ดเป็นทางด้านของโค้ดพวกสปง spin นะครับผมมา เดี๋ยวเราจะมาดูเลยแล้วกันนะว่าโค้ดมีอะไรบ้าง ใครที่อยาก copy ก็ไป copy ด้านใต้ description ได้เลยนะครับอ่ะนี่ อันนี้จะเป็นโค้ดอันแรกนะครับ ซึ่งใส่ได้ไหมไม่รู้ไม่แน่ใจนะครับเราต้องดูอีกทีนึง น่าจะเดี๋ยวผมจะใส่โค้ดที่ใส่ได้ไว้ด้านใต้ description แล้วกันนะ อ่ะอันนี้ใส่ได้ไหมอ่ะใส่ได้นะครับ ทั้งหมดไม่แน่ใจว่าโค้ดมีทั้งหมดกี่โค้ดนะ อ่ะประมาณ 3 โค้ดมั้งครับอ่ะเรียบร้อยนะครับ you are player beta อ่ะเลยเราเข้าไปในอันนี้เลยแล้วกันนะครับ เข้ามาในนี้นะจะเป็นที่สุ่มพลังนะครับผมนี่เลยมาหามาคุยกับนามีนะครับ เราจะสามารถสุ่มพลังได้ แล้วเราจะมีประมาณ 30 spin เนาะโอเคเดี๋ยวผมดูหน้าจอไปก่อนมาเดี๋ยวเราลองมา spin กันดูแล้วกันนะครับว่า เราจะได้อะไรอ่ะ สีนี้ผมว่าไม่น่าดีนะผมดูจากทรงแล้วถ้าแบบสีแดงอะไรอย่างนี้นะครับเลนจิ เลนจิ ก็สุ่มไปเรื่อยๆนะครับ เผื่อแบบได้ของดีนะ อะไร เฮ้ยทำไมเลนจิเอาบ่อยจังอ่ะ เฮ้ยเลนจิเอาบ่อยเกินเอ้ยเลนจิเป็นดาบนะครับนี่ อุ้ยอยากได้อันนี้อ่ะโพไซดอนอ่ะ อะไรอ่ะได้อะไรอ่ะ โอ้ไม่เอา ใครที่มีความรู้เกี่ยวกับเกมนี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านใต้ description ได้เลยนะเดี๋ยวเผื่อแบบผมยังเล่นไม่เป็นอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่เอา luck luck คือวิ่งไวเหรอหรือยังไง skill คืออะไรอะ ไม่ใช่ดิ luck มันก็แปลว่าอะไรนะโชคดีสิ ขอดูเพิ่มเติมก่อนนะมันเป็นสีเขียวอันเดียวที่ผมได้มาตอนนี้นะครับ เลยไม่แน่ใจว่ามันดีไหมไม่น่าดีหรอกนะแล้วก็ต่อเลย ไม่รีรอช้านะครับเอ้า อุ้ยอ่ะแน่ใจครับ เหลือ20 spin นะเราก็ ชิลนะครับสุ่มไปเลยนะ เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ โจนาธาน กดแซเป็นการกระโดดนะครับ skill มันคืออะไรไม่รู้แต่ผมอยากได้โพไซดอนอ่ะโอ้โหนารูโตะ ไม่หรือว่าเป็นชุดว่าโพไซดอนอ่ะ <laughs> ขอดีๆขออันดีๆเดี๋ยวดูตรงนี้ก็ได้ปะหรือว่าใช่ดูข้างล่างก็ได้นะครับมันขึ้นพร้อมกันไหมหรือขึ้นทีหลัง โอ้โห เลนจิ ดูตัวเอาก็ได้นะเนี่ยโอ้โหเลนจิ อะไรอ่ะโอ้ยเฮียแขน โอ้ my god เอ้ยรักไม่เอา เอ้ยแต่ทำไมมันขึ้นเป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราสุ่มไปอีกสักหน่อยแล้วกันนะครับ โอ้ได้รักอีกแล้ว แต่ผมอยากได้เป็นแบบสีแดงๆอะไรอย่างงี้เนาะเอ้ยนี่ไงได้แล้วนะครับผมได้เป็นแมกนา อุ้ยไอตัวที่มันตีระเบิดป่ะ เอ้ยใช่ใช่นะครับไอตัวตีระเบิดนะตัวนี้เท่เลยนะโอเค สำหรับคลิปนี้ก็อาจจะมีแค่นี้แหละนะมาสอนสุ่มพลังนะครับผมแล้วก็พวกดูของอะไรต่างๆเนาะโอเคก็มีประมาณนี้นะครับใครที่ได้ของดีๆก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละอย่าลืมฝากกดไลค์แชร์ subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย see you tomorrow goodbye good night ครับผม love you so much นะตั้งไหลเด้อบ๊ายบาย